พายุคากิจ้าพี่น้อง จ้าฝนตกแล้วค่ะ ตกค่ะพี่น้องฝนตก ฝนตกแรงมาก พายุคากิเข้ามาเขามาอันวันที่ เจ็ดฮอดฮอดวันที่แปดหรือเก้านะพี่น้อง ฝนตกนะคะ น้ำคลองก็สิเริ่มน้ำเริ่มท่วมแล้วค่ะพี่น้อง จ้าฝั่งพู้นก็เริ่มท่วมแล้วค่ะ บ่พี่น้อง โอ้ นี่ก็น้ำท่วมแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็จะ เริ่มท่วมแล้วค่ะ ก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มเริ่มจะท่วมแล้ว พายุคากิ เออเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำคลองเนาะค่ะเนาะ ออกมาได้เนาะค่ะเพราะว่า กล้องกันน้ำเนาะจ้ะเนาะพี่น้องโอ๊ยเปียกแล้วค่ะ โทรศัพท์กันน้ำแล้วอุ๊ยเปียกเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งอ่าคลองน้ำเนาะค่ะ นี่ค่ะฝนก็ตก ฝนตกฝนตกโทรศัพท์กันน้ำได้ อุ๊ยน้ำดำพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิน่าเปลี่ยนสีแล้ว ตกแรงอยู่ค่ะนี่ค่ะ โอ๊ย ตกแรงอยู่นะจ๊ะตกแรงอยู่นะจ๊ะ ท่วมแล้วน้ำสิท่วมอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อพายุ คันกีบ่หรืออิหยังเกาะเขาเอิ้น อืมตกฝนตก ฝนตกแรงแล้วค่ะ เออเดี๋ยวพามาเบิ่งตรงนี้อีกเนาะค่ะเนาะ พี่น้องพามาเบิ่ง นี่ค่ะน้ำไหล น้ำเริ่มหงแล้วค่ะ ตกพี่น้องฝนตก อืม ของคุณท่วมแล้วค่ะพี่น้องคุณ นี่นี่จ้า ท่วมแล้วค่ะโอ้นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่ ท่วมแล้วพี่น้องนั่น อืม ตรงนี้ก็ตกนะจ้าตกแรงอยู่ค่ะนี่ ตกแรงมากตกแรงมาก พี่น้องหงแล้วเดี๋ยวมาย่างมาเบิ่งโอ๊ยเปียกแล้วค่ะนี่ สิมีเสื้อเปลี่ยนเนาะบาดนี้ น้องบ่ย่างไปดอกค่ะมันเปียก น้ำเริ่มไหลแล้วไหลเป็นทางแล้วจ้านี่ นี่จ้าตกค่ะพี่ฝนตก ฝนตกจ้า ได้แล้วพี่น้องโทรศัพท์กันน้ำแบบนี้ก่อน โอ้ยเปียกแล้ว